สายแบกสายบรรทุกคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง สี่หมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ของช่วงล่างคันนี้เรียกว่าจัดให้หนักจัดให้เต็มนะคะ ดามกระบะด้านล่างเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญรีบเป็นเจ้าของตอนนี้น้องน้ำให้ส่วนลดทันทีเลยคันละ สามพัน บาทนะคะ และสิ้นเดือนมานะคะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลอีกกว่า ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวเพราะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นสายแบกสายบรรทุกสายจัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับคอกรั้วเพลาลอยนะคะ สีขาวนะคะโฉมหน้าตัว J Plus นะคะ บอกเลยว่าตัว J Plus ต้องมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ อุปกรณ์เสริมออปชั่นมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ เริ่มกันที่ล้อแม็กเวลคู่หน้าเลยนะคะ ได้แค่ล้อแม็กเวลนะคะ คู่หน้าก็คุ้มเกินควรแล้วนะคะในส่วนของยางก็เป็นยางใหม่พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญในส่วนของตัว J Plus นะคะ กระจกนะคะก็จะตกแต่งมาพร้อมกับโครเมียมนะคะ มีไฟไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างให้เรียบร้อยเลยนะคะ มือจับนะคะมาพร้อมกับโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของรั้วนะคะ ในส่วนของคอกนะคะ เราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ความสูงนะคะ กี่ชิ้นกี่ชั้นนะคะ นับได้เลยนะคะ เรียกว่าบรรทุกได้แบบสุดๆแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของล้อหลังนะคะ ต้องเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะคะ ยางมิชลินนะคะ เอ็กซ์ ซี ดี ทู นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นยางบรรทุกนะคะ สายแบกแน่นอนนะคะ บรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมช่วงล่างกันค่ะ มาในส่วนของช่วงล่างคันนี้เรียกว่าจัดให้หนักจัดให้เต็มนะคะ ตั้งแต่ดามกระบะด้านล่างเลยทีเดียวนะคะแหนบนะคะมาถึง สิบ ชิ้น สิบ แผ่นกันเลยนะคะ โช้คนะคะเป็นโช้คไขว้คู่นะคะ สี่ต้นโอ้โหนะคะ เรียกว่าบรรทุกกระทะผ่าเพลาลอยจัดหนักจัดเต็มแหนบโช้ค ดามกระบะนะคะ มีให้ครบนะคะ และที่สำคัญนะคะในส่วนของอุปกรณ์เสริมเพื่อความสวยงามนะคะ เหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ เราก็เสริมเติมแต่งมาให้ด้วยนะคะ และในส่วนของบรรทุกนะคะ แม็กไลนงแม็กไลเนอร์นะคะ ก็มีมาให้พร้อมสับครบครันเลยทีเดียวนะคะ เหล็กกั้นนะคะ ด้านท้ายนะคะ กั้นของไม่ให้ร่วงไม่ให้หล่นนะคะ เราก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาเองไม่ต้องไปเสริมเองเลยทีเดียวนะคะเรามีมาให้ครบพร้อมวิ่งงานกันเลยทีเดียวค่ะ มาชมภายในกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดแปด J Plus นะคะ ทุกอย่างระบบกระจงกระจกนะคะ ประตูนะคะ เป็นไฟฟ้าเป็นเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญกุญแจได้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทด้วยนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ เลขไมล์เพียง สี่หมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ แต่เราก็มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้มาในส่วนของเบาะหนังสีดำนะคะ สะอาดสะอ้านเรียบหรูดูแพงเลยทีเดียวนะคะ ตรงกลางนะคะ มีแก้ววางของให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านหน้าคอนโซลน้องคอนโซลหน้านะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ มีมาให้ครบนะคะ ในส่วนของเครื่องสองเครื่องเสียงนะคะ ก็พร้อมนะคะ คันนี้นะคะ เรียกว่าใช้งานได้แบบสะดวกสบายนะคะ คนขับนะคะ ก็ขับสบายแน่นอนนะคะ บรรทุกได้แบบสบายใจปลอดภัยหายห่วงค่ะ อ่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ เอาใจสายบรรทุกนั่นเองนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ แน่นอนนะคะ สะอาดสะอ้านและเครื่องเดิมๆนะคะ คันน้องคันหน้านะคะ น็อตสามตัวแรกของเรานะคะ แผ่นพงแผ่นเพจนะคะ ตัวอักษรปีผลิตนะคะ เรามีระบุให้ครบชัดเจนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถมาตรวจสอบได้เลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ แผ่นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะคะ เม็ดกลมเม็ดรีนะคะ ต่างๆมีให้ครบนะคะ แผงกันความร้อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝากระโปรงของเขานะคะ แท้ๆเดิมๆแน่นอนเลยนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของเขาเอง โลโก้ของ Toyota นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับสายแบกสายบรรทุกคันนี้นะคะ Revo ตอนเดียวคอกรั้วปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดแปด J Plus นั่นเองนะคะ สีขาวเราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยเลยนะคะ บรรทุกได้หนักถึง ห้า ตันนะคะ น้องน้ำขายเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญรีบเป็นเจ้าของตอนนี้น้องน้ำให้ส่วนลดทันทีเลยคันละ สามพัน บาทนะคะ และสิ้นเดือนมานะคะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลอีกกว่า ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นรีบโทรมาที่น้องน้ำได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดแปด ค่ะ